ค่ะสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูกุลยาวดีคำชนะคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้คุณครูกุลจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ต่อจากเนื้อหาเมื่อวานนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บทที่ 4 รูปเรขาคณิตนะคะ เรื่องรูปที่มีแกนสมมาตรนะคะ คุณครูนำเนื้อหามาจากหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 141 ถึงหน้า 144 นะคะ ของหนังสือเรียนสสวทค่ะ เนื้อหาวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปที่มีแกนสมมาตร รูปที่มีแกนสมมาตรคืออะไร ก็คือรูปที่เมื่อพับแล้วสองข้างของรอยพับทับกันสนิท เราจะเรียกว่าเป็นรูปที่มีแกนสมมาตร โดยรอยพับจะเป็นแกนสมมาตรนะคะ ดูต่อไปนะคะเด็กๆรูปที่มีแกนสมมาตรคุณครูคุณยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูนี่กัน รูปที่มีแกนสมมาตรนะคะเด็กๆดูนะคะ อันนี้เรียกว่ารูปสามเหลี่ยม นะคะ อันนี้อาจจะสีไม่ชัดเจนเพราะว่าครูคุณคัดลอกมาจากหนังสือเรียนนะคะเด็กๆเห็นรอยปะตรงนี้ไหมคะ เส้นสีแดงๆนี่มันบิดแกนปึ๊บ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 ถ้าเด็กๆพับรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ จากด้านซ้ายมาด้านขวา เด็กๆจะพับแล้วก็จะเห็นว่าได้ว่าจะมีรอยพับอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ ถ้าเราพับครึ่ง รูปนี้ก็จะสนิทกันใช่ไหมคะก็จะได้ว่าทั้งสองข้างนี้นะคะ จะมีด้านแต่ละข้างเท่ากันนะคะ เวลาเราพับไปปุ๊บ รูปพับก็จะสนิทกัน ก็จะได้เรียกได้ว่ารูปนี้มีแกนสมมาตรนะคะ รูปต่อไปเด็กๆมาดูต่อรูปนี้คือรูปผีเสื้อนะคะ เด็กๆดูนะคะ ความสมดุลของผีเสื้อปีกผีเสื้อนะคะ ถ้าเด็กๆเอารูปภาพผีเสื้อนี้นะคะ พับครึ่งก็จะได้รอย แบ่งครึ่งตรงนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าแกนสมมาตรของผีเสื้อนะคะ พับแล้วรูปผีเสื้อทั้งสองข้างก็จะมีขนาดเท่ากันนะคะ อันนี้จะเรียกว่ารูปพับที่มีแกนสมมาตร ก็คือจะมีรอยพับเป็นแกนสมมาตรนะคะ รูปต่อไปคุณครูจะมาให้เด็กๆดูสิคะว่ารูปที่ไม่มีแกนสมมาตรจะเป็นอย่างไรเด็กๆมาชมนะคะ รูปที่ไม่มีแกนสมมาตรนะคะ ก็คือ เวลาเราพับแล้วสองข้างนี้จะไม่สนิทกันนะคะ ดูอันนี้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็พับไม่ได้นะคะ แบ่งครึ่งแล้วรูปไม่สนิทกัน รูปก้อนเมฆเหมือนกัน ถ้าเด็กๆจะพับจาก ในแนวตั้งก็แบ่งครึ่งแล้วก็ไม่เท่ากัน รูปไม่สมดุลทั้งสองข้าง อันนี้ก็เหมือนคล้ายๆกับรูปธงชาติ เวลาเด็กๆพับครึ่งในแนวตั้ง ก็ไม่สมดุลกัน ถ้าแนวนอนก็ไม่สมดุลกัน เวลาพับแล้วก็ไม่สนิทกันนะคะรูปถุงมือถ้าแบ่งครึ่งก็พับไม่ได้ ถ้าพับ ในแนวนอนก็ไม่ได้แนวตั้งก็ไม่ได้ต่อไปรูปสี่เหลี่ยมก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ มาดูรูปนี้สิคะทำไมถึงเรียกว่าเป็นรูปที่ไม่มีแกนสมมาตรเพราะอะไรเด็กๆดูนะคะลูกอันนี้เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ข้างในจะมีรูปอะไรคะรูปดาวใช่ไหมคะถ้าเวลาเด็กๆพับแบ่งครึ่งในแนวตั้ง รูปดาวใช่ไหมข้างนี้ก็จะมีแค่นิดเดียวข้างนี้ก็จะเยอะนี่ไงคะไม่สมดุลกัน ถ้าพับในแนวนอน แนวนอนก็ไม่สมดุลกันอันเล็กๆก็จะไม่ได้อยู่ข้างล่างนะคะ รูปภาพแบบนี้แหละค่ะ ก็จะเป็นเวลาเราพับแล้วมันทับกันไม่สนิทนะคะเราจะเรียกว่ารูปที่ไม่มีแกนสมมาตรนะคะ ต่อไปให้เด็กๆมาดูต่อนะคะคุณครูจะให้เด็กๆช่วยกันคิดหาคำตอบนะคะ ดูคุณครูกำหนดมาให้เด็กๆช่วยกันหารูปที่มีแกนสมมาตรรูปที่1นะคะรูปที่2รูปที่3นะคะรูปที่1ดูสิคะเป็นเหมือนรูปสามเหลี่ยมนะคะรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเด็กๆคิดว่ามีแกนสมมาตรไหมคะ รูปไหนบ้างที่มีแกนสมมาตร เด็กช่วยกันคิดค่ะ คุณครูเฉลยก็แล้วกันรูปที่มีแกนสมมาตรก็คือรูปที่1กับรูปที่3นะคะรูปนี้ที่มีแกนสมมาตรก็คือถ้าเราพับนะคะจากซ้ายไปขวานะคะหรือพับในแนวตั้งก็จะได้แกนสมมาตรตรงนี้นะคะคือ1แกนอันคุณครูอาจจะทำไม่ตรงนะคะหรือจะพับมาด้านนี้ก็มีแกนสมมาตรอีกหรือพับตรงนี้อีกก็ได้แกนสมมาตรเหมือนกันนะคะอันนี้น่าจะมี3แกนก็คือเรื่องถัดไปนะคะ รูปที่3ที่มีแกนสมมาตรก็เพราะว่าตรงนี้นะคะเด็กๆดูถ้าเด็กๆพับแบ่งครึ่งตรงนี้ใช่ไหมคะก็จะได้แกนสมมาตร1แกนนะคะพับแล้วพับทับกันสนิทเลยก็จะ แบ่งได้ว่า มีแกนสมมาตรนะคะมาดูซิทำไมรูปที่2ถึงไม่มีแกนสมมาตรก็เพราะว่า ถ้าเด็กๆพับในแนวตั้งใช่ไหมคะแบ่งครึ่งไม่เท่ากันถ้าพับในแนวนอนล่ะลูก ก็ไม่เท่ากันอีก นี้จึงเรียกว่าไม่มีแกนสมมาตรนะคะ โอเคค่ะเด็กมาดูแบบฝึกหัดต่อไปเลยนะคะแบบฝึกหัดวันนี้ครูกุลมอบหมายงานให้เด็กๆนะคะก็คือแบบฝึกหัด 4.1 นะคะให้หารูปที่มีแกนสมมาตรนะคะมีอยู่ทั้งหมด6รูปนะคะรูปที่1เป็นรูปเสื้อรูปที่2เป็นรูปสี่เหลี่ยมแต่ว่าจะมีตรงกลางก็คือวงกลมรูปที่3คือรูปวงรีรูปที่4คือรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปที่5คือรูป หกเหลี่ยมรูปที่6คือรูปเหมือนเป็นแฉกหลายๆแฉกนะคะ เด็กๆลองคิดนะคะอันนี้คุณครูให้เป็นการบ้านเด็กๆลองฝึกคิดนะคะ ค่ะเดี๋ยวครูกุลขอเฉลยเลยก็แล้วกันเฉลยนะคะ รูปที่1ตอบ มีแกนสมมาตรนะคะ รูปที่2ไม่มีแกนสมมาตร รูปที่3มีแกนสมมาตร รูปที่4ไม่มีแกนสมมาตร รูปที่5มีแกนสมมาตร รูปที่6ไม่มีแกนสมมาตรค่ะ เด็กๆพอจะเข้าใจเนื้อหาไหมคะทบทวนนะคะ รูปที่มีแกนสมมาตรก็คือ รูปที่เราพับนะคะ แบ่งครึ่งแล้วทั้งสองข้างมีขนาดเท่ากันนะคะ รอยที่พับจะเรียกว่าแกนสมมาตรนั่นเองนะคะ อันไหนแบ่งครึ่งทับกันได้สนิท แสดงว่ารูปนั้นจะมีแกนสมมาตรนะคะ โอเคค่ะครูกุลขอฝากเนื้อหาเรื่องรูปที่มีแกนสมมาตรไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ